ศิวกร อินทศรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ครับ ไป Minecraft ตลอดเลยนะครับ โอเคครับก็เกิดว่ามีเสียงอะไรเข้ามา ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครผมได้แชร์ประมาณ ยี่สิบ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมใหม่นะครับ เป็น Overcraft ก็ได้นะครับ จะลองแบบไม่มีชีวิตดูนะครับ เล่นไม่มีชีวิตตลอดเลยครับ ว่า Overcraft นี่หายากนะครับ คงกับคงกับข้าวนี่หายาก ไม่ใช่หาเล่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเป็นเวลา กลางคืนนะครับ โอเคนะครับ เราจะทำอะไรดีเนาะ ทอดอาหารก่อนนะครับ โอเคนะครับ เราก็ หนึ่งอัน รอนะครับ รอ ก็ว่าจะไม่อัดแล้วนะครับ แต่ไม่เอาด้วย โอเคนะครับ เราก็ได้อาหารมาแล้วก็เก็บนะครับ เดี๋ยวจะไปหาคนหินก่อนนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เป็นเจ็ดอันก็พอนะครับ รู้สึกเราก็ต้องทอดไม้ด้วยนะครับ ชิบหายแล้วไงเรา ของที่เหลือก็ไม่รู้นะครับว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะครับ รอเลยนะไม่อยาก ข้างล่างนี้น่าจะ ก็ว่าจะสร้างเป็น ห้อง ละ มีบ้านใต้ดินด้วยนะ มันยังไม่หิวนะครับ เนี่ยนะครับ ดูท้องฟ้า กดผิดนะครับขอไปด้วย จะสร้างที่ขุดไหม หน่อยนะครับ นี่ก็ได้นะ ชุ ไม่กล้าออกเลยนะครับ เรื่องไม้ครับผมจะพอตอนกลางคืนจะรีบสร้างบ้าน ให้ไวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่มันเช้าหรือยัง เดี๋ยวนะครับ อีกสักหน่อยนะครับ นะครับ บ้าแล้วนี่ทางขึ้น อย่าเดี๋ยวขึ้นไม่สะดวก รู้ทางขึ้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็จะไม่ค่อยมีแสงแล้วนะครับ ข้างนอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง ให้เสียเวลานะครับ ไอ้นี่ก็กลับมาอะไรอยู่ได้เนี่ย นะครับ นี่ก็อยู่ตอนกลาง กลางคืนนะครับ จะมีอะไร ไปเช้าแล้วนะครับ เช้าแล้ว เดี๋ยวเอามาให้วางไว้ เช้าจริงปะวะ ยังนะครับ แต่ใกล้จะเช้าแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปขุดไม้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันนี่ นี่เอาอันนี้สักหนึ่งอัน ก็เก็บข้าวของหมดเลยนะครับ เนี่ย จะบ้าเหรอ โอเคนะครับก็เป็นเวลาเช้าแล้ว โอ้ย หาขุด นี่ครับเราจะเอา มัน โอ้โหซอมบี้นี่ ดูเป็นหมูเลยนะครับ โอเคนะครับไป ไปกันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ อย่าจ้องตาสเลนเดอร์แมนนะครับ เดี๋ยวมันจะมาขโมยของบ้านเรา ครับ เงียบเข้าไปครับ ขนลุกเลยกู ขนลุกมากเลยนะพอสเลนเดอร์แมนเข้ามา
เก่งมากนะครับ มองที่กลางก็ได้ที่ไม่ยืนบอก
แล้วก็เสียงพี่ผมเลยนะครับ อย่าขโมยไก่กูด้วย เหมือนมันจะเข้ามาเลย เดี๋ยวมากแล้วไฟไว้เยอะๆแล้วกัน เทียนบุ เทียนไอ้นี่ <laughs> นะครับครับ แล้วก็กลัวมันมากเลยนะครับ รู้ว่าจะทำไงดี อยู่เปล่า เสียวไส้มากเลยนะครับตอนนี้ เทจุดไฟไปเยอะๆ เฮล เฮล ตกใจมากเลย ไก่ ไก่เอ้ย นะครับ แล้วก็ เก็บของก่อนนะครับ จะคาบหรือว่า จะคาบที่อันไฟ ไปเปล่าวะ เอลเดี๋ยวกลัว กลัวจริงนะครับ อายหน้าเลย เดี๋ยวนะเก็บเอา โอเคนะครับ แล้วก็ อยู่เรื่อง เดี๋ยวเราจะคราฟอะไรอยู่ ครับ ครับไอ้ นี่นะครับ เนี่ย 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 อันหนึ่งนะครับ อุ๊ยแบตใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ต้องชาร์จแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เพื่อนดูก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดี